อย่างแรกเลยคือดูเหมือนเราต้องมาซื้ออะไรเนี่ย สวัสดี อ้าวซื้อไงอะฮัลโหลอ้าว คือให้กูซื้อยังไงอ้าว ไม่เห็นคุยกับคนขายของได้เลยเฮ้ยเกมบั๊กเว้ย เกมมากูมาตรงนี้แล้วมันคุยไม่ได้เนี่ยเอากูทำอะไรผิดโอเคเมื่อกี้แม่งบั๊กเฮ้ยโอเคมันต้องให้เราซื้อ อะไรเนี่ยอ๋อนี่ไงแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้โอเคเสร็จแล้วเราก็เอามาวางไว้ตรงนี้นะ มันมีตัว brainrot ออกมาแล้วคุณผู้ชม แล้วมันก็กลายเป็นน้ำปั่นให้กับเราคุณผู้ชมนี่เว้ยดูดิ เชียกลายเป็นน้ำปั่นราคา100 กว่าบาทครับอ๋อนี่ก็เริ่มมีลูกค้ามาซื้อ เราสามารถอัปเกรดได้ไหม เราอัปเกรดร้านเราได้ปะคือเราต้องสร้างโรงงานของเราเองเลยเหรอนะครับอันนี้คือไม่รู้อะเดี๋ยวก่อนนะ Basic Upgrade คืออะไรอะ Increase the brainrot value เราสร้างอันนี้ทับลงไปได้ไหมผมว่าผมจะลองทำลายอันนี้ก่อนมันจะเพิ่มราคาให้กับ brainrot เราราคาดีขึ้นมั้งวะ ดูดินี่คือน้ำผลไม้ทุงทุงทุงนะครับมันกำลังออกมาแล้ว มันก็ไม่ได้เพิ่มมูลค่าอะไรนี่หว่าแล้วมันติดตั้งมาทำไมวะเนี่ยเราวาง2อันเลยดูดิ อ๋อมันเพิ่มมูลค่าขึ้นมานิดนึงว่ะมันให้ตังค์เราน้อยว่ะ เฮ้ยเกมมันบั๊กอีกแล้วดูดิอะไรอ่ะโอ้เกมคุณภาพไอ้เหี้ย คุณภาพต่ำไอ้สัตว์โอเคผมว่าทางที่ดีที่เราจะได้ตังค์เยอะขึ้นนะเว้ยคือเราต้อง ซื้อครับกูกดซื้อใช่ไหมเนี่ยดูเกมคุณภาพนี่ผมว่าเราต้องไอ้นี่ว่ะเราต้องสร้างอีกอันหนึ่งมาเอามาเรายังเล่นไม่เป็นนะครับ เพราะนั้นเราต้องใช้การเรียนรู้โอเค อันไหนวะเนี่ย อะละเรียบร้อย ตอนนี้เรามี2แล้วนะเฮ้ยตรงนี้เงินเต็มเงินเต็มเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อนโอเค เรามีลานผลิตตัว brainrot 2ที่แล้วนะครับก็คือเราจะกลายร่างตัว brainrot เนี่ยเป็นน้ำผลไม้ของเรา2สายพานแล้วดูเกมแม่งดิผมกดรับตังค์นะเว้ยแต่ตังค์แม่งไม่ลดอะ เกมคุณภาพนะครับผมว่าเราอาจจะต้อง อีกสักอันหนึ่งเราอาจจะต้องสร้างอีกสักอันหนึ่งนะครับมันบอกว่าในสต็อกเนี่ยมีอยู่1อันเว้ยคุณผู้ชมมันบอกว่ามีสต็อกอยู่1อันนะเราบอกกดซื้อ not in stock อะไร อะไรของมึงเนี่ยเกมแล้วคุณผู้ชมดูนะเว้ยผมมีอันนี้อันนึงอยู่ในตัวนะเว้ยแต่กดไม่ได้ครับเพราะมันบั๊กเว้ยมันบั๊กครับมันไม่ยอมมีรูปขึ้นมาให้ผมกดวางเว้ยโอ้โหเชียบเรียบร้อยอุ้ยตอนนี้โรงงานเริ่มเติบโตแล้วเริ่มมี3สายพานครับเอ๊ะเกมมันจะบั๊กตลอดไม่ได้นะอุ้ยมีเกิดใหม่ด้วยว่ะต้องใช้เงินล้านหนึ่งครับโอ้โหนี่คือถ้าเราเกิดใหม่นี่คือ เคมันจะมีอัปเดต stat ด้วยคุณผู้ชมดิคือนี้คือต้องเกิดใหม่1ครั้งจะปลดล็อก1ช่อง ต่อไปเกิดใหม่5ครั้งโอ้โหคือเกมมึงแหลกจัดอะมึงยังถามหาการเกิดใหม่ถึง 70-80 ครั้งเลยเหรอนะครับนะโอเค ตอนนี้ดูเหมือนจะมีอีเวนต์ให้เราเป็นฮาโลวีนนะ มีเก็บลูกกวาดคุณผู้ชมดูดิเนี่ย เดี๋ยวนี่เก็บลูกกวาดนะครับเป็นอีเวนต์เก็บลูกกวาดผมคิดว่าเอาลูกกวาดไปแลกของได้นะดูทรงแล้ว งั้นเราวิ่งเก็บแล้วกันระหว่างรอแบบว่าไอ้พวกนั้นมันทำตังค์ให้กับเรานะครับตรงนี้มีร้านขายของเครื่องตกแต่งด้วยเนี่ยคืออะไรเนี่ยดูสิอ๋อเป็นเหมือนกับบล็อกนะครับเอาไว้แบบตกแต่งสร้างโรงงานนะครับไม่เอาอะไรสาระนะครับนะเกมแม่งไม่น่าดึงดูดให้กูอยู่เลยเกมแม่งไม่เสถียรเลยเกมแม่งแหลกกระตุกด้วยนะครับเงินเต็มยังดูก่อนเราต้องคอยมาเช็คด้วยไหมเงินเต็มแล้วเงินเต็มเงินเต็มโอเค ระหว่างรอเงินเต็มถังนะครับเราก็เดินเก็บลูกอมไป แล้วบางทีเราอาจจะเอาลูกอมไปแลกกิจกรรมอีเวนต์ได้ไง มันมีฮาโลวีนอยู่ในช่วงนี้ไง ลองดูดิมันเอาไปแลกที่ไหนวะอ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ไงเราเอาลูกอมมาแลกตรงนี้หรือเปล่าใน Halloween shop โอเค อาลามีอะไรเนี่ย pumpkin อะไรวะเนี่ย เพื่อไปทำอะไรได้อะ decorative ของตกแต่งแล้วเปล่าวะผมว่ามันเหมือนเป็นของตกแต่งเลยนะ Spooky Adder ว่ะ1,000เอาดิเหมือนเป็นไอเนี่ยเหมือนตัวเพิ่มมูลค่าเดี๋ยวเราลองใส่ดิลองใส่เดี๋ยวเราลองใส่ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยมันใส่ไม่ได้วะกูจะทำลายพื้นนี้ทิ้งเฮ้ยกูจะทำลายพื้นมันกดยากขนาดนั้นแล้วนะเกมเฮีย เกมมันคุณภาพแบบ คุณภาพแย่คุณผู้ชมดูดิ นี่ มันไม่ยอมผลิตน้ำให้กับผมว่ะมันจะอะไรขนาดนั้นเนี่ยเฮ้ยนี่เราจะมาเล่นเกมหรือเรากำลังจะด่าเกมเกินไปแล้วเราไม่อยากเป็นช่วงนี้ผมไม่อยากทำตัว toxic นะเว้ยมันอยู่ในช่วงไว้อาลัยนะครับเฮียโรงงานกูมันไม่เคลื่อนที่แล้วเป็นเพราะอะไร ตัวนี้มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยเกิดอะไรขึ้นอ่ะโอเคในที่สุดก็วางได้แล้วทีนะครับมันจะเพิ่มมูลค่าให้กับเรากี่บาทวะเนี่ยดูเหมือนมันเพิ่มมูลค่าให้เราไม่เยอะนะแลกมาทำไมวะเดี๋ยวเราจะเก็บตังค์ไว้เราเก็บตังค์ซื้อที่ปล่อยตัว brainrot เนี่ยได้นะเว้ยดีกว่าเดิมเนี่ยของแบบนี้ต้องขยับขยายหน่อยนึงนี่หุ้ยอ๋อมันเป็นเครื่องที่แบบว่ามันจะใส่ตัว brainrot เข้าไปได้2ตัวครับแล้วมันจะกลายเป็นน้ำผลไม้ที่มีรสชาติที่ดียิ่งขึ้นแพงยิ่งขึ้นโอเค นี่ไงพอใส่ไป2ตัวมันถึงจะทำงานนะครับนะราคาก็เท่านั้นนะราคาก็เท่าเดิมนะครับนะตอนนี้เรามี4สายพานแล้วนะแต่เราก็ไม่ได้ดูรวยขึ้นเลยนะเว้ยคุณผู้ชมคือแบบว่าเงินเราแบบ มันได้น้อยมากอ่ะได้น้อยแบบน้อยแบบน้อยน้อยซอละอัดโดสัตว์เลยนะครับตอนนี้ผมโฟกัสไปที่การผลิตสายพานเพิ่มให้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่า คือมันได้เงินช้ามากแล้วก็ เกมแม่งไม่เสถียรเอาซะเลยนะครับ คือแล้วตัว brainrot ที่มันราคาแพงๆเนี่ยมันก็จะสุ่มขึ้นมานะอารมณ์แบบว่าบางอันเนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัว brainrot ที่ธรรมดาธรรมดาราคามันก็จะถูกนะครับเฮ้ย แต่ทำไมอันนี้มันแพงอย่างวะ ดูดิดูเนี่ยโถใหม่ที่ผมเพิ่งสร้างเนี่ย ทำไมมันมีแต่ตัว brainrot ราคาแพงวะไม่รู้นะดูดิเนี่ยหลักพันทั้งนั้นเลยเนี่ยดูดิอุ้ยหรือว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็น ที่ปล่อย brainrot ราคาหรูหราหมาเห่าเพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องอัปเกรดไอ้นี่ว่ะไอ้ที่ปล่อยตัวเลน brainrot อะคือมันอาจจะสุ่มได้ตัวราคาแพงไงดูดิเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนผมเปลี่ยนอันนี้ก่อนนะเปลี่ยน โอเค เปลี่ยนที่ใส่ครับ มา อัปเกรดหน่อยอัปเกรดหน่อยเงินจะได้ไวขึ้น ให้มันเป็นระดับหรูหราหมาเห่านะครับนะโอเคอัปเกรดดีกว่าเฮ้ยเรามีตังค์ 5,000 อีกแล้วอะตังค์เราเริ่มไวตังค์เราเริ่มไวแล้วตอนนี้คืออารมณ์แบบว่า เริ่มแบบ flow เริ่มแบบ flow พอเราเริ่มแบบอัปเกรดตัวที่ปล่อย brainrot เนี่ยราคามันก็มีแบบ คุณภาพมากยิ่งขึ้นดูดิ แต่ว่าตอนนี้เงินเรามันใส่ได้ไม่พอนะครับเงินมันเต็มแค่1,000เนี่ยดูดิเห็นไหม ราคาแบบบางตัวแม่ง 1,200 3,000 อย่างเงี้ยมันเกิน limit ไปบางทีเราจะต้องอัปเกรดที่ใส่ตังค์ใหม่นะครับแต่ผมว่า 15,000 น่าจะแป๊บเดียวแล้วตอนนี้ 15,000 น่าจะแป๊บเดียวแล้วเพราะว่าเราเริ่มแบบอู้ฟู่นี่เป็นเถ้าแก่แล้วตอนนี้คือเดินเก็บตังค์อย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วเรามีเงิน 16,000 แล้วเราอัปเกรดเลยนี่ 15,000 เฮ้ดูดิอุ้ยสีทองเหลืองอลาม ใส่ตังค์ได้เท่าไหร่วะเนี่ยอันเนี้ย มีจำกัดปะ 50,000 โอ้โหโอเค ทีนี้เราเดินเก็บตังค์อย่างเดียวนะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราจะอัปเกรดที่ใส่ตังค์ก่อนดีกว่าไหมผมว่าถ้าอัปเกรดที่ใส่ตังค์ก่อนมันน่าจะดีนะแค่ 15,000 เองนะครับ 15,000 เฮ้ยผมว่าผมอัปเกรดอีก2เครื่องทิ้งไปดีกว่าวะเนี่ยผมว่าผมอัปเกรดอันนี้ดีกว่าเนี่ย 5,000 2 อันแล้วก็อัปเกรดไปเลย ไหนให้มันเป็นเครื่องที่หรูหราหมาเห่าเหมือนเพื่อนๆชิวๆชิวๆ ธุรกิจเริ่มเติบโตว่ะตอนนี้ เริ่มเป็นสุลต่านละธุรกิจตัว brainrot นะครับธุรกิจน้ำปั่นจากตัว brainrot เราเริ่มอู้ฟู่แล้วตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเริ่มจับจุดของลูกค้าได้นะครับว่าลูกค้าชอบอะไรแล้วก็ เราก็พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงสูตรให้มันกับตรงโจทย์นะครับนะเงินเต็มแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะครับนะโอ้โห เราเปลี่ยนที่ใส่ตังก่อน โอเคตอนนี้เรามีที่ใส่ตัง2อันแล้วเฮ้ยเรามีเงิน 16,000 ซื้อได้อีกอันนึงไปซื้อเลยครับผมเริ่มขยับขยายธุรกิจมันต้องมีการขยับขยายโอเคเปลี่ยนไปเรียบร้อยว่ะ เฮ้ยเริ่มแล้วเริ่มเติบโตธุรกิจเริ่มมั่นคงเป็นบุคคลสำคัญของประเทศนะครับเริ่มเป็นหัวแถวแล้วจากตอนแรกที่เราเป็นปลายแถวตอนนี้เราเริ่มเป็นหัวแถวทางการตลาดแล้วนะครับนะคือตอนนี้เราจะไม่สร้างอะไรเพิ่มนะแต่เราจะเน้นแบบว่า อัปเกรดอุปกรณ์การผลิตมากกว่านะครับนะแป๊บเดียวเงิน 29,000 เราอัปเกรดเลยขออนุญาตอัปเกรดนี่ไง เราไม่ต้องเน้นเราจะมาเน้นเราไม่ได้เน้นเครื่องที่มันใหญ่โตหรือว่าเยอะนะครับแต่เราจะเน้นเป็นคุณภาพของอุปกรณ์การผลิตนะครับนะนี่เพื่อคุณภาพที่ดีต่อลูกค้าที่จะบริโภคนะครับเดี๋ยวผมคิดว่าต่อไปเนี่ยเราจะอัปเกรดเครื่องปั่นดีไหมโอเคผมว่าเราซื้อเครื่องปั่นที่ดีขึ้นดีกว่าปั่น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  good boy good boy ปั่นปั่นนะครับ โอเกมไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ โอเค การวางอุปกรณ์ของเราก็ค่อนข้างสับสนแล้วก็ยากเหมือนกันนะโอเคตอนนี้ดูดิ นี่ดูดิโรงงานของเราครับตอนนี้โรงงานของเรานี่คือเริ่มแบบหรูหราหมาเห่าแล้วตอนนี้โรงงานของเราเนี่ยเริ่มดูแบบมีคลาสนะ ผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์การผลิตของเราเริ่มมีแบบหรูหราหมาเห่ามาเครื่องสุดท้าย เราจะได้เก็บตังค์ได้เยอะๆแล้วตอนนี้โอเคเครื่องผลิตตู้สุดท้ายนะครับที่เรายังไม่เปลี่ยนเนี่ยเราเปลี่ยนกัน เฮ้ยเกม bug แล้วเกมค้างแล้วดูดิอย่าค้างได้ไหมโอ้ยดูเกมมันดูดิเกมไม่เสถียรเลยอะ เกมมันค้างเหรอวะเฮ้ยมันเป็นไรวะแอดมินมันไม่คิดจะดูแลเหรอเอาจริงเกมผมว่ามันเกมมาเล่นเพลินๆได้เลยนะถ้าเกิดว่าแบบว่าระบบเกมหรือว่าตัวเกมมันเสถียรนะครับโอ้แม่งธุรกิจเราขาดทุนเลยเนี่ยตอนนี้คือแบบว่าเหมือนโรงงานเราหยุดชะงักครับโอเคดูเหมือนโรงงานจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับตอนนี้หลังจากที่กระตุกไปสักพักใหญ่นะครับ small size คืออะไรอ่ะอ๋อนี่คืออะไรอ่ะอุ้ยป้ายว่ะเหมือนเป็นป้ายชื่อร้านครับเอาซื้อมาบายจุ้ยนี่ไงตั้งไว้เลยตรงนี้ เป็นไงเราเขียนได้ไหม เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมบายจุ้ยพีซเป็นเหมือนกับป้ายเพื่อเรียกลูกค้าให้มาซื้อน้ำผลไม้เราเร็วขึ้นอะไรเงี้ยจริงๆมันมีหลายระดับนะมันมีแบบ basic better best hyper ดูดิโรงงานระดับ hyper ก็เป็นแบบหลักล้านอะหลัก10 ล้านอะดูดิแล้วคุณคิดว่าผมจะทนเล่นจนถึง800,000วะล่ะไม่มีทางหรอกครับนะเกมแม่งกระตุกบ่อยเหลือเกินนะครับโอเคครับผมว่าพอแค่นี้ดีกว่ากับโรงงานน้ำผลไม้ตัวเบนลอตนะครับคือเกมมันไม่เสถียรน่ะคือถ้าเกมมันไม่ค้างไม่กระตุกเนี่ยผมว่าผมอาจจะเล่นต่อก็ได้นะแต่อันนี้ผมพอดีกว่านะครับนะคือเกมมันก็ดูเล่นเพลินๆได้ถ้าเกิดว่าเกมมันไม่ค้างบ่อยหรือมันไม่แบบมีปัญหานะครับถ้าชอบดีกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดี jordyy mtfk ด้วยนะสวัสดีครับ